ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 10 นิ้วนะครับเราได้ทำการออกแบบติดตั้งที่ใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับเพื่อจะทำเป็น Bass of front นะครับเนื่องจากรถโตโยต้าตัว Alphard กันนี้ครับซึ่งมีห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับเพราะฉะนั้นครับเพื่อนสมาชิกอยากจะได้ backup นะครับได้มิติและ soundstage นะครับอยู่ทางด้านหน้านะครับได้เวทีเสียงอยู่บน dashboard นะครับเราก็ได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer เสริมเข้าไปนะครับเพื่อให้ได้เป็น Bass of front นะครับการฟังจะได้มิตินะครับและได้ความตื่นเต้นนะครับฟังได้หลากหลายสไตล์ และนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้นำเจ้าตัว JL Max นะครับมาทำการปรับจูนนะครับในระบบเครื่องเสียงรถ Toyota Alphard คันนี้นะครับเนื่องจากนะครับใน system นะครับมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด 12 Channel เพราะฉะนั้นเราจึงแนะนำเจ้าตัว JL Max มาทำการปรับนะครับการเคลื่อนของเฟสนะครับเพื่อลดการหักล้างแล้วก็ทำการแก้ไขระบบอะคูสติกในรถ Toyota Alphard คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นด้วยที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ
Back in 1963, we walked a fine line. We were taken to the streets, skating on a thin dime. We were searching after truth and beauty. Now they turn it into late night movies. How can I explain that it's not the same? Guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังกันนะครับ การทำงานของตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ ได้ soundstage นะครับอยู่บน dashboard นะครับการฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับที่เรามาทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับเพื่อลดนะครับจุดอ่อนของเจ้าตัวรถ Toyota Alphard หรือจะเป็นเจ้าตัว Vellfire นะครับซึ่งในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับจะติดอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเวลาเราเปิดฟังเพลงปุ๊บนะครับตัว sub เกิดการ delay นะครับถ้ามีปัญหานะครับบางทีเราไปดึง time alignment สูงกันไปนะครับก็จะมีผลเรื่องของ phase เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับติดตั้งไว้ทางด้านหน้านะครับลดการ delay นะครับและได้มิติและวิธีเสียงที่สมจริงนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer ในรถ Toyota Alphard คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Toyota Alphard หรือเจ้าตัว Vellfire นะครับเวลาเปิดฟังเพลงรู้สึกว่าตัว sub เกิดการ delay นะครับก็สามารถนำรถให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการตรวจสอบเราวิเคราะห์ได้นะครับแล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับส่วนไหนควรจะปรับปรุงแล้วก็ปรับปรุงกันไปนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer รถ Toyota Alphard คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ